ดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอน เฟมิลี่นะคะ วันนี้เรามาแจกผ้าห่มที่บ้านสามัคคีนครนะคะ ชุมชนบ้านสามัคคีนะคะ สวัสดีค่ะ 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 นี่ค่ะ มุมนี้สวยบ่เสือ
เดี๋ยวมันย้อนแสง
เออ นะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปเรียงผ้าห่มกันก่อน นะวันนี้ก็เป็น เรื่องดีนะคะ ที่เราหลังจากที่เราไปแจกผ้าห่มบนดอยกลับมาแล้วนะคะจ้ะวันนี้เราก็มาแจกที่ชุมชนนะคะ จะไปตรงจุดไหนอีกเรายังไม่รู้แต่เรามาจุดแรกนะคะตอนนี้ ไปนะคะ ทุกคน ก็นำลงแล้วนะคะ
สีสวยนะผ้าห่มเรา
มีผู้ใหญ่บ้านนะคะ
มาไปติ๊กเนี่ยของประตู ประตูก็คือเล่ากับพื้นนึงสองคน
อ๋อที่ตรงนี้ก็จะเป็นที่ทำการผู้ใหญ่บ้านนะคะ ก็มีรายชื่อเนาะผู้ใหญ่บ้านจดรายชื่อไว้แล้วมีใครบ้าง
ยังไม่แจก
ค่ะ
ติดตรวจฉี่กัน
ค่ะ
หมู่ 5 หมู่ 6
หมู่ 5 หมู่ 6ติด
การตรวจฉี่
ตรวจฉี่ในหมู่บ้าน ค่ะ
ผู้ใหญ่พลก็ไปตรวจฉี่
เพราะว่าผู้ใหญ่พล
ผู้ใหญ่พลก็เป็นหนึ่งใน
ฮัลโหล1 2
ในลูกบ้าน
เป็นลูกบ้านนะฮะลุงช่างเป็นลูกบ้านนะต้องไปตรวจฉี่ด้วยเป็นสมาชิกของหมู่บ้านจำปา
บางคนอาจจะไม่เคยเห็นป้าแตน นะครับ วันนี้ลุงพลไม่ได้มานะครับ ก็เลยเป็น ผ้าห่มนะครับ จากลุงพลป้าแตนพร้อมด้วยยูทูบเบอร์และ FC ทั่วโลกที่ช่วยกัน นะครับ อันนั้น 16 ผืน อันนี้ 10 ผืน เป็น 26 ผืน ส่วนมีของผู้ใหญ่ร่วมอีก 5 ผืน นะครับ แล้วส่วนจะแจกยังไง เดี๋ยวป้าแตนคุยก่อนเลยผู้ใหญ่ชี้แจง
ก็
ผู้ใหญ่เป็นผู้หญิง
เมื่อกี้มีทางผู้นำมันบอกว่ามีรายชื่อมาแล้ว ก็ให้เราแจกเลยให้ตามรายชื่อแล้วกัน ใช่ไหมคะ
ผู้ใหญ่จะพูดคุยสักนิดหนึ่งดิไม่ได้ยินเสียงพูดคุยสักที พูดใส่ไมค์หน่อย
โอเคเราไปแจกทางเหนือมาแล้วเราก็กลับมาจากตาก กี่วันนะ5 วัน 5 วัน 3 คืน ใช่ไหม ก็มาแจกใกล้ๆบ้านพักวันหนึ่ง5 วัน 4 คืน ก็พักวันหนึ่ง2 วัน แล้วก็มาแจกใกล้ๆบ้านนะคะทุกคนก็ ผืนใหญ่10 ผืนผืนเล็ก16 ผืน แล้วก็มีของทีมผู้นำเพื่อนให้อีก5 ผืนร่วมกันก็แจกแม่
21 ผืน
ใช่ไหม
เป็น31 ผืน
ทั้งหมด
ไม่ใช่ของเรา26
ของ26อันนี้ก็
เอาเป็น 31
31 พี่ต้องไปหัดนับเลขแล้ว
เพราะว่าตั้งแต่ไปเหนือมาเที่ยวนี้จำอะไรไม่ค่อยได้แล้วครับกลับมา
โอเคเดี๋ยวฟัง ผู้ใหญ่เพื่อน ทักทายกันก่อนนะคะทุกคน
ขอบคุณ FC ให้ด้วย
ค่ะสวัสดีค่ะ FC ลุงพลป้าแตนทุกท่านนะคะ ผู้ใหญ่ ดำรงเชื้อวังคำผู้ใหญ่บ้านหมู่4จะเป็นผู้ใหญ่อีก2 วันค่ะ จบแล้วค่ะอีก2วัน
เกษียณ
ค่ะ
จะเกษียณแล้ว
จะเกษียณแล้ววันที่ 25
โชคดีมากที่เรามาทัน
ปิดจ็อบเลย
ขอบคุณมากๆนะคะที่ เอื้อเฟื้อต่อชุมชนต่อบ้านหมู่4เรานะคะบ้านสามัคคีขอบคุณ
หมู่สี่
ป้าแตนขอบคุณคุณอนุวัฒน์ค่ะและ ยูทูบเบอร์ทุกคนนะคะขอบคุณมากๆค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะสาธุสาธุสาธุ
ค่ะขอบคุณค่ะ
พูดสักนิดนึงเนาะก็ต้องนะครับแสดงความดีใจกับผู้ใหญ่นะครับที่ หมดภาระไปอีก2 วันเนาะนะครับก็มีภาระแต่จริงๆก็ดีใจที่ได้ดำรงตำแหน่งดูแลพี่น้องชาวชุมชน
หมดภาระหมดภาระ มันมาโก
นะครับผมเองผมเข้ามา
ชายพี่เรียน
ก็ดีใจนะเห็นทำบุญประทายข้าวใช่ไหมซื้ออาคารนี้ทำอะไรนะ
ชมโกนชม
อันนี้ หาเงินซื้อจ่ายเรียบร้อยค่ะ
เท่าไหร่ 400,000 450,000
450,000 450,000ใช้เวลา20 วันค่ะ
อ๋อ
ก็ขอ จากพี่น้องทั่วสารทิศเนี่ยแหละค่ะแล้วก็ทำ
ซื้อมาเป็นศาลาประชาคม
ค่ะซื้อเป็นศาลาประชาคม แต่นี้ยังเป็นบ้านเก่าเขา
อ๋อ ค่ะ
และยังมีเราจะทำศาลาก็มีโอกาสต่อไป
ครับ
ก็จะ ขอสนับสนุนจาก FC ทั่วโลกเลยค่ะ
ครับบอก
ให้ลุงพลป้าแตน <laughs> แล้วก็ท่าน
ไปตามกันบุญอีกยาวไกล
ค่ะ ยังอีกค่ะ
โอเค
ยังเราจะทำโครงหลังคาใหม่โครงสร้างใหม่
อ๋อครับ
คือนี่มันเป็นบ้านเนาะค่ะ บ้านหมู่สี่มีศาลาประชาคมที่อยู่ที่ดินของเป็นของที่ราชค่ะ
ที่ราช
ใช่ไม่รู้เขาจะไล่เราหนีวันไหน
ที่ราช
มีโอกาสที่เขาขายบ้านขายที่ให้ก็เลยประชุมชาวบ้าน หาเงินกันซื้อ
ก็คือเรียบร้อยแล้ว
ค่ะเรียบร้อยแล้วโอ้โห
และขอบคุณทุกท่านที่
นี่นะคะเป็นบ้านนะคะ FC นี่
มีส่วนร่วม ทุกท่านค่ะขอบคุณค่ะ
นี่นะคะ เขาจะโอ้สุดยอด 400,000 หมดแล้ว
ขอบคุณนะครับจริงๆที่พูดถึงเมื่อสักครู่พอดีวันนั้น
อืม
มาเชิญ
เด่นเลย
ไปร่วมงานองค์ปู่ นะครับแล้วก็มาเจอเขาทำ หาเงินตรงนี้พอดีนะครับแล้วได้ทำบุญกับเขาไป นิดนึงนะครับนี่จริงๆเป็นส่วนน้อยมากเสียดายอยู่กลับไปยังคิดนะพอดีวันที่31จะจัดงานตรงนี้ใช่ไหมครับ ก็ลืมบอกป้าด้วย
ไม่เป็นไร
นะครับไปบอกแต่งานที่เทศบาล
ก็ถือว่าได้บุญที่
นะครับ <laughs> นะครับบางสิ่งบางอย่าง มันก็ลืมบ้างเป็นครั้งครานะครับแต่ว่าก็ต้องขอขอบคุณนะครับก็ถึงจะอยู่ในตำแหน่งไม่อยู่ในตำแหน่งเป็นไม่ใช่ปัจจัยสำคัญหรอกครับอยู่ข้างนอกก็ทำงานให้ชุมชนได้นะครับเราเองก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้รับความร่วมมือทุกงานพาคนไปร่วมงานองค์ปู่กับเรานะครับส่วนผู้ใหญ่คนใหม่ที่จะมานะครับก็เราก็จะเข้ามาประสานหวังว่าจะเป็นนะครับคนที่มีจิตใจดีเหมือนกันเช่นนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณชาวหมู่บ้านสามัคคีนะครับที่ สนับสนุนนะครับสิ่งต่างๆที่ไปช่วยนะครับบุคคลที่ไปช่วยงานตอนมีงานหลายคนก็ไม่ได้ไปบางคนก็ได้ไปนะครับปีหน้าถ้ามีโอกาสนะครับไม่ว่าจะเป็นงานบวงสรวงวันที่10เราพยายามจะทำให้ดีที่สุด ให้ดูยิ่งใหญ่ให้เป็นส่วนหนึ่งของชาวกุดเรือคำส่วนหนึ่งของชาวจำปาดงที่ให้ทำให้ดีที่สุด นะครับแล้วก็จะได้ขอความร่วมมือจากผู้ใหญ่นี่แหละครับไปเป็นนางรำหน้าขบวนอะไรก็แล้วแต่นะไปถือบายสีโน่นนี่ปีนี้เราจะทำใหญ่กว่าเดิมนะครับอันนี้เป็นความหวังของเรานะพูดเป็นความหวังไว้ก่อนว่าจะทำยิ่งใหญ่กว่าเดิม
ดาวเวอร์อยู่ อันนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศนะมาแจกผ้าห่มนะ FC เบื้องหลังการ มาในวันนี้นะคะ
อยากจะให้ตำบลกุดเรือคำ
นี่นะคะ
เป็น อะไรอย่างหนึ่งส่วนหนึ่งของจังหวัดที่เป็นการท่องเที่ยว นะครับวังปู่ปาริจิตของเรา นะครับเป็นแหล่งหนึ่งที่จะเป็นที่ท่องเที่ยวได้แล้วก็ เป็น
นี่บ้านนี้ซื้อนะคะเป็นเพื่อเป็นที่ตั้งประชาคม
สามารถที่จะสร้างรายได้ให้ชุมชนได้ไม่ว่าจะเป็นการรำก็ดีหรืออนาคต
แล้วก็ให้ชาวบ้านนะคะมีส่วนร่วมนะคะมา
ที่นี่ตั้งบายสีขายคนมาเยอะนะสมมติคนมาเยอะ
ทำกิจกรรมมุมนี้ อันนี้เป็นบ้านอยู่นะคะก็คือ
ก็จะเป็นอาชีพได้เหมือนกัน คนปลูกกล้วยก็ปลูกกล้วยขายใบตองขายเกลือขายกล้วยทอดกล้วยอะไรสารพัดทำได้หมดนะครับคนแก่ไม่ต้องทำนะให้หนุ่มๆสาวๆก็ทำนะครับอ่ะเดี๋ยว
ซื้อเสร็จแล้วนะคะร่วม ชาวบ้านร่วมด้วยช่วยกันซื้อจนหมดเลยนะคะ
แจกเลยครับเพราะว่าผมมีงานอีกหลายหมู่ที่ต้องไปเหมือนกันแบบนี้นะครับ อ่ะกล้องไปทางโน้นเลยไปอะไรชื่อประกาศรายชื่อให้ผมประกาศให้หรือประกาศเอง
ไปทางนี้มาทางนี้พวกเรา
ครับอ่ะกล้องไปจับทางโน้นนะป้าไปอยู่ฝั่งโน้นเลยก็ได้ไหม แจกใส่มือเลยครับเริ่มตั้งแต่อันไหนก่อนผู้ใหญ่ผืนเล็กหรือผืนใหญ่ก่อน ก็จะเอายังไงดูรายชื่อนะนางวิไล นางวิไลคนไหนคนแรกครับอ่ะป้า <laughs> วิไลแก้ว ครับที่ช่วยงานวันนั้นผมขอให้คนที่ช่วยงานวันนั้นก่อนนะครับส่วนที่เกินก็เป็นของชาวบ้านคุณสง่า นะครับสุนิพันธ์นะครับ ทางหลังครับนี่คนช่วยงานวันนั้นไปผูกผ้าช่วยกันนะครับคุณสวัสดิ์สิงห์คำนะครับ แล้วก็ผู้ใหญ่นะครับผู้ใหญ่ดำรงเชื้อวังคำ
มีแต่คนหนุ่ม
อันนี้ไปช่วยงานคนช่วยงาน
ๆคนช่วยงานเอาผืนเล็กดีไหม
เอาไปก่อนครับช่วยงานให้นั่นก่อน
แม่อยากให้แม่เพิ่นนั่ง
ได้เอาไปแล้ว <laughs> นะครับแล้วก็ผู้ใหญ่ดำรง ครับ
ผู้ใหญ่เอาผืนเล็กมาดีกว่าผู้ใหญ่น่าจะสละได้
ผู้ใหญ่คงไม่เอาหรอกให้มาตั้งหลายผืนแล้ว เอาท่านต่อไปเลยนะครับคุณหนูจัน นางหนูจันเชื้อ วังคำ
ยายเอามา รับแทน
รับแทน
แม่ที่นั่นมีรายชื่อหมดใช่ไหม
ครับ
ป้าแจกเลยดีกว่า
ลงคลิปแล้ว
แจกเลยก็ได้ครับ
ลงแล้ว
แจกแม่สวไปเลย
อาจจะอ่านรายชื่อไปด้วยนะครับ
เอาของให้ยายกันหน่อย
แจกไปเลยครับ นะครับ นี่คือน้ำใจเล็กๆน้อยๆนะครับ เป็นจาก FC นะครับ ไม่ใช่เฉพาะพวกเราหรอกครับ เป็น FC ที่เขาช่วยกันนะครับ ของไม่ใช่ไม่ได้เหลือมานะครับ ของนี้กักไว้ต่างหาก เอาเลยครับ ต่อไปเลยมีรายชื่ออยู่แล้วนะ อันนี้เดี๋ยวไว้ทีหลัง
นะคะ
อันนั้นก่อนแกะเลยเอาใครช่วยมั่งก็ได้นะใครช่วยมั่งวางกล้องช่วยป้านะครับ จับส่งให้ป้า ช่วยกันช่วยกันนะครับ งานบุญทั้งนั้นนะหนาวไหมครับที่นี่ ถึงว่าผมนอนอยู่ห้วยน้ำเที่ยงหนาวนึกว่าที่นี่ไม่หนาว <laughs> เราอุตส่าห์ไปแจกบนดอย มันไม่หนาวเหมือนบ้านเราครับ ที่นี่หนาวกว่าเยอะ บนดอยไม่ได้หนาวขนาดนี้ เพิ่งลงจากดอยไปบนดอยมาโน่นนะครับโน่นนะดอยขึ้นสูงเท่าขี้เมฆอะครับ นะครับ ส่วนนี้เก็บไว้นะครับ ไม่ได้เหลือมาจากโน่นนะบอกเอ้ยมันเหลือมาแจกไม่ใช่ เราเก็บไว้160ผืนสำหรับที่นี่นะครับ จะมี